ครับ สวัสดีครับ ผมอำพลออนทัวร์ครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายน 2564 นะครับ ผมก็ได้ มายืนอยู่ณจุดนี้คือ วัดอีสานใต้นะครับ เป็นวัดที่ พี่น้อง เป็นส่วนมากก็เป็นชาว ภาคอีสานนะครับ คนภาคอีสานครับ ก็ลงมาแต่สมัยที่ มีโครงการให้ คนที่บ่มีที่ทำกินนะครับ เป็นเรียกว่า มีโครงการให้พี่น้องมาจับจอง ที่ นะครับ เป็นโครงการของรัฐบาลนะ ก็ ลงมาตั้งแต่ปี 2519 ประมาณนี้ครับ ก็ได้มา ลงมาได้ที่ได้ฐานกัน ก็รัฐบาลก็แบ่งให้ สำหรับสร้างบ้าน2ไร่เนาะ แล้วก็สำหรับ ทำไร่ทำสวนน่ะ16ไร่นะครับ ก็เป็น18ไร่นะครับ วัด อีสานใต้ตรงนี้น่ะเป็นวัดที่ตั้งอยู่ เขตติดต่อระหว่างอำเภอ สุคิริน กับอำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาสซึ่งตั้งอยู่กลาง หุบเขานะครับ ห่างจากตัวอำเภอสุคิรินณจุดนี้แหละ20 กิโลครับ แล้วก็เลยไปห่างจาก ศรีสาคร38 กิโลครับ ซึ่งระหว่าง ทางนี่ก็เป็นส่วนมากก็เป็น ภูเขาหุบเขาและเป็น มีหมู่บ้านของพี่น้อง ชาว พุทธซึ่งเป็นคนอีสานแน่แล้วก็ เป็นพี่น้องชาว มุสลิมอยู่ครับเป็น ตามสายทางครับ ก็นี่ก็ ถือว่าผมก็ เรียกว่า วัดเพิ่นก็อยู่ เขตต่อเขตแล้วก็อยู่ ห่างไกลนะครับความเจริญในพื้นที่3จังหวัด เมื่อกี้ผมก็ได้ไป นมัสการไป เจ้าอาวาสนะครับ เพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมี ทหารพรานเนาะ เพิ่น มา เฝ้าณจุดนี้เพราะว่าห่างจาก ชุมชนนะครับ มาตั้งอยู่โดดๆที่เปลี่ยวครับเปลี่ยวมาก ก็เลย ให้เจ้าที่ทหารมาตั้ง รักษาวัด ดูแลวัดซอยนะครับ นี่นะครับวัดก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีพี่น้องชาว ชุมชนแถวนี้ ก็บ่ ได้อยู่ใกล้วัดนะครับชุมชนก็ห่างออกไปอีก ก็ซอยกันพัฒนา บำรุงรักษาวัดตรงนี้ไว้นะครับ ก็มีชุมชนชาวพุทธ ถือว่า อยู่ห่างไกลมากครับตรงนี้ครับห่างไกลมาก บรรยากาศเงียบสงบครับเงียบสงบ ครับ สองข้างสองไอ้รอบวัดกะ เป็นหุบเขา เป็นภูเขา มีต้นไม้เดี๋ยวผม เห็นแวบๆไปเมื่อกี้ คือเป็นคนอีสาน นะครับมา ติดต่อ ยังทุกอย่างผมจะลองถามมึง เนี่ยครับออกไปนะครับก็ไป <coughs> เป็นถนน ลาดยางถนนหลักนะมีสัญจร อันนี้เป็นแยกเขาถนนเขาวัด โอ้ถามหน่อยจังหน่อย บ้านอยู่ไสก่อ
ฮะ
บ้านอยู่ไสก่อ
บ้านเยอะนั่นที่ขาคอกหัวนั่น
โอ้ขาของง่วนนี่บ่นี่
ครับบอกเออขาคอกหัวที่ทางไปนี่
โอ้ทาง
พ้นสามแยกไปนั่น
รถนี่เลยนี่ไปจังหน่อยเนาะ
ครับ พ้นลงไปหน่อยนึงกับพอจะมีทางแยกเขาไปไอ้ตะก้อ แล้วก็ ลงไปเห็นราคาแล้วล่ะ
ครับครับ อันไม่เห็นให้อยู่พี่เนาะ
ครับ
โอ้ให้อย่างส่วนมากเห็น
อ๋อผมปลูกย่าง
โอ้ปลูกยางเป็นคนจังหวัดใดก่อน
จังหวัดพะเยา
โอ้ ฟังเสียงคือจะเป็นคนอีสานกะดอแต่ว่าเว้าอีสานเป็นเนาะ
ครับ
เป็นคนพะเยาจักปีแล้วมันอยู่นี่
เอ๊ะมาปี27
ปี2527
27
โอ้ 27 30กว่าปีแล้ว
30กว่าปี ครับ
โอ้เว้าอีสานเลย
ก็ไม่ใช่ต้องมีกับคนอีสานทั้งนั้น
บ่เว้าเหนือยังเป็นอยู่บ่
เป็นแต่ผมว่ากับเมียผมว่าภาษาลื้อ
เป็นจังไดบ่ภาษาลือเนาะ
ภาษาลื้อครับมันเป็นภาษา มันแค่ภาษาย่องนะ
ลองบอกอีกสักคำก่อนว่า มาธุระหยัง
มัน เพี้ยนกับครับเพี้ยนกับไอ้เจ๊เหเพี้ยนกัน
บ่คล้ายๆกันบ่
ครับใกล้ๆ
เอาลองบอกว่า
ก็
ไอ้มื้อนี้มา
ถ้าว่าอีแม่ถ้าว่าเขาเฮิดอีแม่ก็ แม่
โอ้คล้ายๆกันเนาะ เป็นภาษาลือ
ภาษาลื้อ
ตอนนั้นก็บ้านอยู่หุบเขาเด้นี่
บ่แม่นแต่ว่าผมอยู่นั่นแต่ว่าอันนั้น อีกเผ่าหนึ่ง
บ่ อยู่
ของผมมาจากไอ้ทว่าพ่อของผมจริงๆมาจากเมือง12ปันนาน่ะ
โอ้มาจากใต้จีนตัวน่ะ
จีน
เออจีน
12ปันนาเผ่าทางเหนือ
อยู่อำเภอหยังก่อน
อำเภอพะเยา
อำเภอจังหวัดพะเยา
เอออำเภอจุนอำเภอจุนอำเภอจุน
ฮะ
อำเภอจุน
อำเภอจูน
ครับ
จังหวัด
จังหวัดพะเยา
โอ้อำเภอจูนจังหวัดพะเยาติดเขากันบ่บ้าน
บ่มีเทียบว่า
บ่มีบ่
เป็นทงหน้าล้วนเลยสุด้
โอ อยู่ภาคเหนือน่ะอยู่ภาคเหนือน่ะ
ลูกหูลูกตาไปเลย ครับ
อ๋อ
แต่ก็มีเขาก็ไปทางมาทางเชียงคำเนี่ยมาทางไอ้ ทางไงอำเภอเมียผมนี่
อ๋ออัน
เขา
แฟนก็อยู่อันภาคเหนือกันบ่
ทางเหนือ
อยู่อำเภอใดอิหยังเมียเพิ่น
อยู่อำเภอเชียงคำ
โอ้เมียอยู่เชียงคำ
ครับ
<laughs> โอ้
ใกล้ๆกันละ
เดี๋ยวมาอยู่พี่ก็บ่เมื่อยแล้ว
ครับ
บ่กลับเลย
บอก
ลูกเต้า
คือว่าลูกเต้าก็ไปอยู่กรุงเทพหมด สองคนมีลูกสองคนละ
มีลูกสองคนอยู่ไสก่อนลูกอะ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพไปแล้วโอ้
ใหญ่แต่สองตายาย
เอออยู่นี่มันเนี่ยบรรยากาศมันดีเนาะ
ครับ
บรรยากาศดีหากินก็ง่าย
คือว่าถ้าให้กลับไปอยู่ทางภาคเหนือคือจะบ่ไป
โอ้เนาะมันเฮาเคยอยู่นี่เนาะ
ถ้ากลับไปอยู่ภาคเหนือเฮาพอเป็นเลขศูนย์เป็นนี้
เออเป็นเลขศูนย์อีหยังกับ
ไปหนึ่งมาอีก
บ่ทันหมู่แล้ว
บ่ทัน
ญาติพี่น้องก็มีอยู่ญาติพี่น้อง
เยอะแยะ
โอ้
น้องก็มี
ได้ไปกลับบ้านเล่นบ่
เอ๊ะตั้งแต่มาก็ ประมาณ4-5 วันได้บ่
โอ้เสียหนแล้วโอ้ได้กลับบ้านบ่อยอยู่คั่นเนาะกลับบ้านบ่อยบรรยากาศเป็นไงระหว่างอยู่นี่กับอยู่ใต้กับอยู่นี่
ทางนี้ดีกว่า
อยู่นี่ดีกว่าเนาะ
ดีตั้งเยอะ
เอออากาศยังก็ดีหลายอย่าง
ครับดี
อุดมสมบูรณ์พวกฝนตกอิหยังก็อุดมสมบูรณ์
ทำมา
ชุ่มชื่น
ก็ง่ายที่สุด
เงินนี่ก็
หาปลาก็ง่าย
เออ
ทางหากินแบบว่าหาเงินหาทองก็ง่าย
อืม
คล่อง
อันนี้วัดนี้ได้เข้ามาเรื่อยบ่ได้เข้ามาอั่นปูนิบัติหรืออีหยังบ่วัดนี้
อ๋อมีวัดว่างพระมา
มาอยู่เนาะมากันเนาะ
มาคนเฒ่าคนแก่มา
อืม
มาหลาย
อืมจนมากชุมชนเฮาอยู่ไสคือบ่มีบ้านคนแถวนี้มันอยู่ทางไหน
อ๋อแต่นี่มันบ่มีอันนี้ดินของวัดนี่
โอ้นี่ทางวัด
นี่ของวัดนี่บ่ได้วัดไปถึงปูนไปถึง
เออ
ข้างหลังเลย
พุ่นเนาะ
ครับ
แม่นเบิดเลย บ้านเฮาอยู่ทางไหนนี่อันห่างจากกันอันไปพุ่นบ่
ครับไป
โอ้จักกิโลนี่ห่างจากนี่เป็นบ้านนะบ้านที่เฮา
ไปจากนี้ไป
ดูแลวัด
กับอันนี้หลังนึงกับขึ้นไปกับที่บนค้อนที่บนก็อยู่ซ้ายมือก็มี
โอ้ อ๋อ
ทางขวาก็มีเฮือนหลังนึง
ตรงไปเนาะ
ข้างในก็มีหลังนึง
คือประมาณจักหลังนะ
ตอนไปกับเป็นเฮือนไปหมด
ประมาณจักหลังคิดว่าคล้ายๆ
50
โอ้40-50หลังโอ้ก็โอเคนะโอ้แต่มันก็ห่างจากวัดไปเนาะบ้านเนาะแล้วก็ย้ายไปเนาะย้ายไป
ครับ
ก็ถือว่าสบายดีอยู่บ่ว่าไง
ครับสบายดี
อืมสบายดีอยู่
เหตุการณ์ก็บ่มี
อืมครับก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับครับ
ลูกก็เพิ่นบ่มาแล้วอยู่กรุงเทพเนาะ
โอ้ยเขาบ่มาดอก
<laughs>
ถ้าว่าเป็นผมผมบ่อยู่ดอก
เออ
มันบ่แม่นดินของเฮาดีเบิด
อืม
ดินของเฮาอยู่หม่องนี้ที่บ่
อืม
หอย่อเฮือนเอาลูกเอาเมียมาอยู่หม่องนี้ดีกว่า
อืมอืม
แต่มาสิอันนั้นตื่นขึ้นมาต้องไปทำงานตื่นขึ้นมาก็ไป
เออแม่นๆชีวิตกรุงเทพชีวิตกรุงเทพผม
อันนี้คือว่ามันอิสระ
เออกรุงเทพเนี่ยผมอยู่4 ปีนะอยู่กรุงเทพนะ
โอ้ยผมบ่อยู่ผมบ่อยู่ดอก
เออแต่ว่ามันก็เป็นชุมชนแบบไปหาเงินซื่อๆแต่ว่าให้อยู่เนี่ยมันอยู่บ่ได้ดอกก็
ผมบ่อยู่ผมบ่ดอก
อืมได้เข้าไปอันไออำเภอสุรินทร์เทื่อบ่ได้เข้าไปตัวอำเภอบ่ล่ะอยู่นี่
นี่บ่
อันแม่นๆเฮานี่ได้เข้าไปเอาตลาด
อำเภอนี่อำเภอก็อยู่แค่นี้
ไม่อันอำเภอสุรินทร์นี่ได้เข้าไปบ่ช่วงนี้
ไป
ไปกันเนาะเป็นผู้ซอยเป็นหยังบ่
เมื่อวานก็ไป
อ๋อ
ไปบางทีสี่หามื้อไปคนนึงไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ละ
คนนี้คนอันผู้ใหญ่บ้านเป็นคนภาคอีสานหรือเป็น
นี่บ่
ครับ
อ๋อหมู่บ้านนี่คนอิสลาม
โอ้โอ้โอ้พี่น้อง
อยู่ซอย3
อ๋ออยู่ซอย3
หมู่บ้านน้ำตกอันนี้
อ๋ออ๋อบ้านน้ำตกเนาะหมู่ หมู่5 บ่เออหมู่5เนาะ
หมู่หา ครับ
บ้านน้ำตกหมู่5โอ้อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นอันพี่น้องอิสลามเนาะแต่ว่าก็ปกครองกันยังก็อยู่ร่วมกันได้
คนอิสลาม ครับ แต่กี้ ดั้งเดิมมันก็ คนอีสานที่กัน
เออแต่ว่าเพิ่นก็
เพิ่นก็ปลดเกษียณ
เลือกตั้งเนาะ เออปลดเกษียณ
ปลดเกษียณก็ไปได้คนอิสลามกัน
เออโอเคๆครับบ่
ได้คนอิสลามแล้วก็อิสลามรู้สึกว่ามันได้สองสมัย
เออ โอ้สองสมัย
กำนันคนได้สองสมัยแม่ยาได้สองสมัยแล้วก็
แสดงว่าเฮ็ดนำ เฮ็ดนำพี่น้องดีเนาะ
ครับ
เออโอเคนะ
ได้ไปที่
เออช่วยกันทำไป
คนอิสลามถึงนี่บ่อย่าง
อืมๆๆครับๆๆ
กันเองเท่านั้นแหละ บ่มีการที่ว่าย่านกันบ่มี
บ่แบ่งแยกเนาะ
บ่
เออๆก็ดีแหละแต่ว่า
แฮงเข้าไปข้างในเนี่ยแขกกินหมูเด้
อ๋อ <laughs> โอเคๆๆๆโอเคๆๆๆครับๆๆๆอ้าวโชคดีเนาะ
คนละฮ้อนเลย ครับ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 
อาๆอยู่นำกันล่ะ
ครับ
ชุมชน
ครับ
ผมออกมาเล่นซื่อดอก
ครับ
ก็เลยได้ลงมาคลิปตรงนั้นแหละ
ครับ
ครับ โอเคเอาอยู่ดีมีแรง
ครับครับขอบคุณหลายครับอยู่แม่ที่กันเด้อครับเด้อ
ครับๆโชคดีครับครับ ครับครับสวัสดีครับครับ ครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้คุยกับ เพิ่นเป็นคน อำเภอจูน จังหวัดพะเยาเนาะก็มาอยู่จนแต่ยังน้อย จนมี ลูกก็ไปทางกรุงเทพหมดเนาะเออ โอ้ไล่เลย <laughs> โอ้ลูกน้องวิ่งไล่เลย โอ้เพิ่น เจ้าอาวาสเพิ่นมีลูกน้องหลายเนาะมีลูกน้องอยู่13ตัวเจ้าอาวาสเพิ่น ไล่เลย สุดยอดสุดยอด ลูก เจ้าอาวาสเพิ่นมีอันหมาเลี้ยงไว้13ตัวครับเต็มเลย วัดอีสาน สำนักสงฆ์ อีสานสามัคคี ใต้หมู่5ตำบลสุคิรินอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับมาก็ได้ถ่ายบรรยากาศ ให้ได้เบิ่งกันนะครับว่าหลายๆอย่างผมบอกมากก็ บ่เสียเที่ยวนะครับก็สิมาถ่ายบรรยากาศ ในพื้นที่3จังหวัดเนาะครับเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาส ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ